ว้าวชายชนแม่จิ๋มนะคะ เริ่มแตกออกมาแล้วค่ะทุกคนอุ้ยสีเต็มใบเลยนะคะ สีสวยมากสีสดค่ะทุกคนนี่ ใครปลูกต้นไม้ไม่เจริญเติบโตนะ มาใช้วิธีที่แม่จิ๋มจะแนะนำนี้นะคะ บำรุงต้นไม้ได้ทุกชนิดนะคะ โตเร็วมาก รากแข็งแรงค่ะทุกคน เนี่ยโอ้โห แตกออกมาเยอะมากเลยนะคะ เห็นไหม หลอดออกมาทะลุทะลวงเลยค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมดูคะน้าแม่จิ๋มนะ ต้นอวบงามมากๆเลยนะคะ ใบเขียวงามยอดอวบมากๆเลยค่ะทุกคน เห็นไหมเจริญเติบโตดีมาก สีสันก็น่ารับประทานนะ ดูต้นหอมนะ แตกกอใหญ่มากๆเลยค่ะ
แม่จิ๋มจะใช้สูตรนี้ประจำสม่ำเสมอเลยค่ะ แม่จิ๋มก็จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะ 2 ลิตรค่ะ ผงชูรส 1 ช้อนชา แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง 1 ฝานะ ในน้ำซาวข้าวก็จะมีวิตามิน B ต่างๆ ทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงค่ะ ผงชูรสก็จะช่วยกระตุ้นระบบรากนะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังก็เป็นวิตามิน B รวมด้วยทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงสดชื่นทั้งวันเลยค่ะทุกคน แม่จิ๋มก็จะราดรดลงดินนะคะ สัปดาห์ละ1ครั้งค่ะ แล้วศัตรูพืชที่บ้านแม่จิ๋มเราไม่ค่อยมีนะ พวกมดหนอนแมลงนะแม่จิ๋มก็จะใช้น้ำ1 ลิตรค่ะ แล้วก็ใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ฉีดพ่นทางใบ ทุกๆ 5-7 วันนะคะ เพื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีและมีประสิทธิภาพค่ะ
ป้องกันหนอนที่มากัดกินใบบอนสีนะคะ และยังทำให้บอนสีมีสีสวยสดด้วยค่ะให้แตกยอดใบนะ มีใบที่แข็งแรงนะคะ มีดอกมีผลดกๆนะ น้ำส้มควันไม้นี่แหละค่ะ เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ ช่วยป้องกันใบหยิกใบงอ โรครากเน่าโคนเน่าได้ด้วยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อย่างเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มขอแนะนำสูตรนี้นะบำรุงต้นไม้ได้ทุกชนิดเลยค่ะทุกคนทำให้ต้นไม้นะคะ เขียวงาม โตเร็วนะคะ กระตุ้นระบบรากดีมากๆเลยทำให้ผักนะคะเจริญเติบโตดีมากเลย ใครมีปัญหาปลูกพืชผักสวนครัวไม่เจริญเติบโตนะคะ มาใช้สูตรที่แม่จิ๋มแนะนำได้เลยทำอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ หอมบัวนะคะทุกคนปลูกนี่แบบ กินตลอดทั้งปีทั้งชาติเลยค่ะทุกคนโดยที่เราไม่ต้องถอนก็ได้นะคะ ตัดเฉพาะใบไปประกอบอาหารคุณผู้ชมดูลำต้นเขาสิคะ อวบมากๆสำหรับใครที่มีพื้นที่น้อยๆนะคะปลูกผักสวนครัวไว้กินเองที่บ้านได้เหมือนแม่จิ๋มนะเห็นไหมคะเขียวงาม ต้นใหญ่มากๆเลย ดูกระถางนี้ คะน้าค่ะ ต้นสูงต้นใหญ่มากดูยอดสิคะทุกคนโอ้โหอวบสุดๆดูสีสันเขาสิคะ ใบกรอบน่ารับประทานมากๆเลยค่ะวันนี้มีเคล็ดลับมาบอกค่ะอยากจะแนะนำสูตรนี้มากๆเลยแม่จิ๋มใช้รดพืชผักสวนครัวที่บ้าน สม่ำเสมอเลยนะคะสลับกับสูตรอื่นที่แม่จิ๋มสอนคุณผู้ชมไปนะคะทำให้เจริญเติบโตเร็วมากๆเพราะว่าไปกระตุ้นระบบรากนะถ้ารากเขาแตกดีกระจายดีต้นไม้ของเราก็เจริญเติบโตค่ะ นี่พริกแม่จิ๋มเพิ่งจะปลูกไปนะคะใบเขียวงามมากแตกยอดเยอะมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมทำใช้ได้เลยสูตรนี้ ได้ผลจริงแน่นอนค่ะทำให้ต้นไม้แข็งแรงนะคะมีใบที่เขียวงามมาก เนี่ยแม่จิ๋มปลูกผักที่บ้านนะคะและที่สำคัญนะ ควรที่จะปลูกไว้ให้โดนแสงแดดช่วงเช้ายิ่งดีค่ะนี่เป็นช่วงเช้าค่ะทุกคนโอ้ขอแนะนำกระถางนี้คุณผู้ชมดูนะคะ ต้นใหญ่มากอวบมาก ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะแม่จิ๋มใช้กับกุหลาบด้วยกุหลาบที่บ้านแล้วก็บานสม่ำเสมอเลยค่ะออกดอกตลอด สำหรับบอนสีนะคะช่วงนี้เริ่มที่จะโผล่ออกมาให้เราเห็นแล้วนะคะหลังจากที่เขาพักตัวไปค่ะทุกคนอากาศเริ่มร้อนขึ้นบอนสีก็ เริ่มที่จะแทงหน่อออกมาให้เรานะคะ มาบำรุงด้วยสูตรนี้กันเลยจ้าจะได้โตเร็วๆต้นแข็งแรงค่ะ สูตรที่แม่จิ๋มใช้บำรุงพืชผักที่บ้านนะคะที่โตเร็วแข็งแรงไม่มีมดหนอนแมลงเพลี้ยมารบกวนนะคะก็จะมีสิ่งนี้จ้าทุกคนทำใช้ได้ตัวเองง่ายๆนะก็จะมีน้ำซาวข้าวนะคะ2 ลิตรค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะผงชูรสแล้วก็นี่เลยนะคะน้ำส้มควันไม้ค่ะวิธีทำกันเลยนะคะในน้ำซาวข้าวเขาก็จะมีวิตามินต่างๆนะคะช่วยบำรุงต้นไม้ให้แข็งแรงนะบำรุงดินทำให้ดินร่วนซุยโตเร็วมากๆใครหุงข้าวอย่าทิ้งนะคะเนี่ยเอาน้ำซาวข้าวไว้นะคะ แล้วก็โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะผงชูรสยี่ห้อไหนก็ได้นะคะบำรุงกระตุ้นระบบรากทำให้รากแตกดีกระจายดีรากฝอยเยอะเขาก็สามารถดูดซึมซับสารอาหารนะไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบได้แม่จิ๋มก็จะใช้1ช้อนชาค่ะไม่ต้องเยอะนะคะ ต่อไปค่ะเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อไหนก็ได้มีวิตามิน B รวม B3 B5 B6 B12 นะทำให้ใบเขียวงามมากๆเลยนะคะต้นแข็งแรงค่ะทำให้ต้นไม้ของเราไม่เหี่ยวเฉาง่ายด้วยค่ะทุกคน1ฝาค่ะ แล้วก็คนให้ผงชูรสนะคะละลายเลยนะจ๊ะ ผงชูรสจะใช้ได้ดีแล้วก็เห็นผลได้อย่างรวดเร็วนะคะ คือต้องไปละลายน้ำก่อนนะคะ เพื่อให้ได้กรดอะมิโนค่ะทุกคน เท่านี้เราก็ได้ปุ๋ยบำรุงต้นไม้ ให้เจริญเติบโตดีมากๆเลยจ้า วิธีการใช้นะแม่จิมก็จะใช้น้ำ10 ลิตรนะคะ แล้วก็ปุ๋ยที่เราทำนะคะประมาณ1แก้ว ถ้าเป็นต้นไม้เล็กๆก็น้ำ20 ลิตรนะคะ ต่อ1แก้วนะ แล้วก็นำไปราดรดเลยค่ะ
ต้นไม้นะคะ นอกจากเราจะให้อาหารหลักแล้ว เขาก็ต้องการอาหารเสริมเช่นกันค่ะทุกคน และนี่เป็นสูตรอาหารเสริมง่ายๆนะคะ ที่ได้ผลดีมากๆ ต้นไม้ที่บ้านแม่จิมนะ เจริญเติบโตต้นแข็งแรง ไม่มีมดหนอนเพลี้ยแมลงมารบกวนเลยค่ะ ลองทำใช้กันดูจ้ะ
โห ทุกคนดู ผักคะน้าแม่จิ๋มนะ ต้นใหญ่อวบนะคะ ดูยอดเขานะคะ อวบอิ่มมากๆเลยค่ะ อิ่มน้ำ โตเร็วค่ะ แม่จิ๋มใช้รดช่วงเช้านะคะ ทุกคนจะได้ผลดีค่ะ ดูต้นหอมแม่จิ๋มนะ อวบเขียวงามมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นสูตรปุ๋ยง่ายๆนะคะ บำรุงต้นไม้ให้โตเร็วแข็งแรงค่ะ สำหรับใครที่ปลูกบอนสีเหมือนบ้านแม่จิ๋มนะช่วงนี้นะคะ เขาเริ่มที่จะพักหัวแล้วก็ยุบตัวใช่ไหมแม่จิ๋มก็ใช้วิธีนี้นะคะ กระตุ้นค่ะ แม่จิ๋มก็ทำแบบว่าเอาแก้วน้ำนะคะ มาครอบไว้ป้องกันเพลี้ยมดหนอนแมลงด้วย แล้วก็ทำให้เขาแทงหลอดเร็วค่ะทุกคน นี่หลังจากใช้ไปเห็นไหมคะ ว้าว หลอดออกมาเยอะมากเลยค่ะ แม่จิ๋มก็จะใช้แบบเพียวๆเลย อันนี้คือไม่ต้องผสมน้ำนะคะ ใช้ปุ๋ยที่เราผสมเมื่อสักครู่นะคะ ลดเลยค่ะ ประมาณ1แก้วนะคะ เนี่ยจะทำให้เขาโตเร็วมากเลยค่ะทุกคน ชายชนนะคะ นี่อีกกระถางหนึ่งค่ะ เนี่ยจะให้ดูนะคะ เหมือนเราอบเขานะคะ แต่ว่าอบแบบธรรมชาติค่ะ สีเต็มใบทุกใบเลย ครอบไว้ค่ะ ลดเลย ดาวเรืองค่ะ ดอกดกมากเลยนะคะ ถ้าดินดีนะ ต้นไม้ของเราก็งามค่ะ เป็นการทำปุ๋ยไว้ใช้เองแบบง่ายๆค่ะทุกคน โห นี่ค่ะ ใบกำลังออกมาเยอะเลยนะคะ เป็นกอค่ะ ใครปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวไม่แตกกอนะ ใช้สูตรนี้นะคะ กระตุ้นระบบรากนะคะ ง่ายมาก ลดเลย ใช้ไปก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะทุกคน นอกจากเราจะบำรุงแล้วเราก็ต้องป้องกันศัตรูพืชด้วยนะคะ อย่างเช่นพวกมดหนอนเพลี้ยแมลงต่างๆที่มากัดกินใบต้นไม้ของเราค่ะทุกคนวันนี้แม่จิ๋มก็ใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ น้ำส้มควันไม้เขาจะมีประโยชน์มากๆนะช่วยเร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชแข็งแรงนะเขาจะมีธาตุสารอาหารฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมนะคะ ต่างๆนะแล้วก็มีกำมะถันนะช่วยขับไล่มดหนอนแมลงเพลี้ยได้นะคะ ก็จะมีทั้งเป็นแบบแกลลอนนะคะ1ลิตร หรือว่าเป็นขวดเล็กๆแบบนี้นะ เข้าไป search ดูได้นะคะ ใครยังไม่มีนะคะ มีแล้วคุ้มมากๆเลยจ้า ไม่เป็นอันตรายต่อพืชผักสวนครัวต้นไม้แล้วก็สำหรับตัวเราด้วยค่ะทุกคนวิธีการใช้แม่จิ๋มน้ำ1ฟอกกี้ประมาณ1ลิตรหรือลิตรครึ่งนะคะ ตามด้วยน้ำส้มควันไม้นะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะหรือว่า1ฝาค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ นี่ช้อนมันเล็กนะ ก็ใช้สักประมาณ2ช้อนค่ะ ปิดฝาแล้วก็เขย่าขวดค่ะทุกคน ให้เข้ากันดีแล้วก็นำไปฉีดพ่นป้องกันมดหนอนเพลี้ยแมลงศัตรูพืชได้เลยค่ะ คะน้าแม่จิ๋มนะไม่มีใบไหนที่เป็นรูโดนกัดเจาะเลยค่ะทุกคน ฉีดพ่นช่วงเย็นๆค่ำๆนะคะ จะเป็นช่วงที่มดหนอนเพลี้ยแมลงออกมาหากินนั่นเองจากทุกคนหรือก็เช้ามืดก็ได้นะคะ และยังช่วยทำให้ใบแข็งแรงด้วยค่ะ ป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อราใบจุดใบด่างใบเหลืองโรครากเน่าโคนเน่าได้ด้วยค่ะ ป้องกันหนอนที่มากัดกินใบบอนสีนะคะฉีดพ่นเลย และยังทำให้บอนสีมีสีสวยสดด้วยค่ะ เขาจะมีกำมะถันนะคะกำมะถันช่วยเร่งกระตุ้นการเกิดสีนั่นเองค่ะทุกคน พริกนะคะใครปลูกพริกอยากให้แตกยอดใบนะมีใบที่แข็งแรงนะคะมีดอกมีผลดกๆนะน้ำส้มควันไม้นี่แหละค่ะเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆฉีดพ่นเลยค่ะ และยังช่วยป้องกันใบหยิกใบงอโรครากเน่าโคนเน่าได้ด้วยค่ะทุกคน แก้พริกผลเน่าค่ะ และยังช่วยป้องกันยับยั้งไม่ให้มะนาวของเราใบหยิกใบงอที่เขาเรียกว่าโรคแคนเกอร์นะคะ ทำปุ๋ยไว้ใช้เองแบบง่ายๆได้ด้วยตัวเองนะคะต้นไม้ของเราโตเร็วด้วยเป็นการลดต้นทุนด้วยค่ะทุกคนทำให้เรานะคะประหยัดได้เยอะมากๆเลยแถมต้นไม้ของเราเจริญเติบโตดีมากอย่าลืมทำใช้กันนะคะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะและก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ